ครับสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เทศบาล <coughs> วันนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้องบ้านน้อยดอนคอง มาเก็บภาพบรรยากาศ ทงเลี้ยงงัวบ้านดอนตูมพี่น้อง ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง วันนี้ก็มายามแลงๆจักหน่อย บ่ายสามกว่าแล้ว ของวันที่ หนึ่งสวัสดีปีใหม่พี่น้อง คลิปนี้สิออกมื้ออื่นวันที่สองก็ยังบ่ทันสายปานใดดอก <coughs> ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อปีใหม่แล้ว เจอแต่สิ่งดีๆงามๆในชีวิต สิ่งใดบ่ดีมันไปกับปีเก่าหมู่บ้านนี่มันหมดซะ อันนี้ก็บ่ล่มปานใดดอกพี่น้องเอ้ย พอกำกานี่ล่ะพอสำใดสำหนึ่งนี่โอเคอยู่ บรรยากาศอากาศก็คือเก่า ยามคืนก็หนาวยามเว้นก็ร้อนอยู่ หน้าแล้ง <coughs> หญ้าก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นี่นำกันแท่หน้านี่หลายอยู่ดอก นี่ก็บ่ายสามโมง ผมสิอวยเข้าบ้านแล้ว บ่ได้ต้อนดอกบ่ได้ไล่มันก็กลับเองละ ถึงเวลามันก็สิไปละ ก็สิหากินได้หลายเติบอยู่ดอกหมดมื้อ ได้ส่ำใดก็เอา คันบ่อิ่มก็กินเฟืองในในคอก กินเฟืองในคอกแทนก็แล้วกัน แต่ตะเว็นก็จ้าจ้าอยู่ดอกพี่น้องครับ อากาศก็เย็นอยู่ ก็บ่ร้อนปานใดดอก มื้อแลงก็สิอาบน้ำยากอีกคือเก่า อากาศยังเย็นอยู่ นี่แหละหญ้าก็พอมีอยู่ลาวปวดปวดใส่รถ บ่ต้องไปสนใจไผ ว่าแต่ท้องเจ้าของให้มันเต็มนำไป โอเคอันนี้วัยรุ่นหลาย วัยสรุ่นหลาย ทางนี้ก็น้ำเมิดพี่น้อง อันนี้ทงบ้านดอนตูมแหละทางนี้ โอ้โนนบ้านอยู่ทางพุ่น นั่นเป็นเสาแวบๆอยู่พี่น้อง อุ้ย
ลงคือแดดฮ้อนแต่ได้ยามอาบน้ำค่ำก็หนาว
ทั้งปีหน้าก็หลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาธรรมชาติบ้านเฮา ผักกระเดากำลัง ใบหายหมดแล้ว เดี๋ยวก็ออกแล้วต้นนี้ ส่วนมากก็ออกแล้วผักกระเดา น้ำให้นาหายหมดแล้ว ช่วงนี้อย่าบ่ต้องถามหาน้ำในนา <coughs> เอวังไปแล้ว โอ้นี่ฝูงหนึ่งพี่น้องบ่ทันได้อวยอยู่ ไปใส่บุนี่ เจ้าของหาย นี่ทางนี้อวยแล้ว อวยสิเอวังแล้ว ที่เขาบ้าน หาสิ่งเขียวๆงามบ่ค่อยมีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย หน้าแล้งก็แล้งอีหลีบ้านเฮา สุดยอดอยู่แล้วความแล้งนี่ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ละคนก็ดิ้นรนไป ช่วงนี้ปีใหม่พี่น้อง ขึ้นมาจากบ้านหรือว่าขึ้นมาจาก กรุงเทพกันเป็นแถวเลย มายามพี่ยามน้องยามพ่อยามแม่ เมื่อคืนนี่ก็แตกตึมตึมเมื่อคืน ผู้ลางคนก็โดนๆมาเทื่อหนึ่ง ผู้ลางคนก็อาจจะปีหนึ่งเทื่อหนึ่ง บางคนก็อาจจะปีสองปี ยังจะได้เจออย่างหน้าพี่หน้าน้อง ไม่ไงเนี่ยคือคักแต่ว่า คือบ่กินหลายๆเนี่ย <coughs> ผู้ใดกลับมาบ้านก็ ม่วนพอประมาณเด้อพี่น้องเด้อจะได้กลับกลับกรุงเทพอยู่ ไปสู่งานอีกต่อไป ขับรถขับลากันระมัดระวังกันแล้วกัน อย่าประมาท มือจับพวงมาลัยกันแนมไปข้างหน้าจะไปแนมไปทางอื่น แต่เห็นคนขับรถแนมไปทางอื่นเนี่ยบ่สบายใจเลยผู้ไปนำ มอเตอร์ไซค์ก็ตามรถเยอะก็สร้างกันให้ตั้งหน้าตั้งตาขับดีๆให้พิจารณาเบิ่ง อุบัติเหตุมันก็บ่เกิดดอกถ้าเราบ่ประมาท ส่วนมากก็สิประมาทกัน โชเฟอร์ก็ทำหน้าที่ดีๆทำหน้าที่เจ้าของให้มันสมบูรณ์ บ่แม่นทั้งขับรถทั้งโทรศัพท์ คุยโทรศัพท์มันเป็นไปบ่ได้ดอก ประสาทคนมันแยกยากอยู่ <coughs> อย่าว่าเจ้าของเก่ง ให้เดินทางปลอดภัยสุขคนสุขคนเด้อมา หาพี่หาน้อง ต่างคนต่างทำหน้าที่ทั้งนี้ก็สิทำหน้าที่หาบรรยากาศดีๆบ้านเฮา ส่ง ลง YouTube ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง พอได้หายคิดฮอดบ้าน ช่วงนี้บ้านเฮาก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแล้ว สู้กันแต่ละคนก็ได้ แต่ว่าก็คือสิบ่คือสมัยแต่เก่าดอกว่า เนี่ยบางผู้ใดก็ว่านเอาว่านเอา บ่คือบ้านน้อยดอนคองดอกบ้านน้อยดอนคองนี่ยอด กันบ่เกิด เกิดบ่ดีดำต่อ บ่ได้ญาติมันดอก เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่แล้ว ผลผลิตที่ได้มันก็โอเค มันภูมิใจ นี่แหละก็หน้าวานก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งต่อเฟืองเอารถ เห็นแล้วก็บ่ภูมิใจดอกเชียงหัวเข่านึงตั้งแต่กี้อยู่แถวนี้ว้ายบ่ต้องห่วงดอกเชียงแอวพุ่น ต่อเฟืองมันสุดยอดอีหลีเขามันงาม <coughs> น้ำกันหน้านี่หน้าพอนี่ปลูกไม้พะยุงพี่น้องเลย ไม้เศรษฐกิจ ตะกี้ก็บอกเขาใหญ่ไม้พะยุงพะยุงคืออย่างไม้พะยูนอุ้ยพะยุงคือพะยูน คุยไปคุยมาถามไปถามมาคือไม้ยุง แต่อยู่บ้านทางเข้าบ้านนี่โอ้ยมีแต่ต้นบักใหญ่ๆเดี๋ยวนี้หายเบิดแล้ว ต้นยูงเขาว่า อันนี้หาบ่พอแล้วต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ในบ้านก็ได้หายเบิด พากันตัดถิ่มโค่นถิ่มเบิดจักแม่นแนวใดนักหนา หาเบิ่งต้นไม้ใหญ่ๆนี่ ยาก มีแต่ต้นไม้เก่าๆโอ้ยต้นไม้ใหม่ๆต้นไม้เก่าหายเบิด <coughs> จ้าเข้าบ้านเด้ออวยเด้อบัดนี้เด้อ จะได้ลาจากพี่จากน้องแล้วคือกันแหละ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจน เจอแต่สิ่งดีๆงามในชีวิต ขอคนหลายๆเด้อครับเด้อเข้ามาแล้วก็ได้ พอเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อไปพี่ให้น้องได้เบิ่ง พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ